สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆได้มาพบกับคุณครูจ๋าและคุณครู
สินค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะกิจกรรมของเราคุณครูจะให้เด็กๆได้มาเรียนรู้ความหมายของคำกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ กิจกรรมการเรียนรู้ความหมายของคำของเราในวันนี้นะคะ นอกจากเด็กๆจะได้เรียนรู้ความหมายของคำไปแล้ว เราก็ยังจะมีการพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเราให้แข็งแรงไปพร้อมๆกับความหมายของคำกันเลยค่ะ แต่เอ๊ะวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเรียนรู้ความหมายของคำว่าอะไรนะ ก่อนอื่นคุณครูมีเสียงอะไรบางอย่างมาฝากเด็กๆค่ะ เราไปฟังกันดูนะคะว่ามันคือเสียงอะไร อุ๊ย มันคือเสียงอะไรคะ เสียงกบนั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมคะว่า กบเวลาที่เขาเคลื่อนที่ไปข้างหน้าค่ะ เราเรียกว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ การกระโดดนั่นเองค่ะ เวลาที่กบเคลื่อนไหวไปข้างหน้า เขาก็จะกระโดดกระโดดไปใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะความหมายของคำที่คุณครูจะพาเด็กๆได้มาเรียนรู้ นั่นก็คือคำว่าการกระโดดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปรู้ความหมายของคำว่ากระโดดกันก่อนเลยนะคะ การกระโดดก็คือการถีบเท้าให้ตัวลอยเหนือพื้น เพื่อส่งตัวขึ้นด้านบนหรือไปด้านข้างค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆขาเมื่อสักครู่เด็กๆได้เรียนรู้ความหมายของคำไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปจะเป็นการทำท่าทางตามความหมายของคำค่ะ นั่นก็คือการทำท่าทางกระโดด และก็พัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเราไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูท่าทางการกระโดดของเรานะคะ ดูนะคะว่าคุณครูมีท่าการกระโดดมาให้เด็กๆทั้งหมดกี่ท่าค่ะ เราไปดูท่าที่หนึ่งกันเลยนะคะ ท่าที่หนึ่งก็คือการกระโดดอยู่กับที่ค่ะ ต่อไปท่าที่สองนะคะก็คือการกระโดดไปข้างหน้าและข้างหลังค่ะ ท่าที่สามนะคะ การกระโดดไปข้างซ้ายและข้างขวาค่ะ และท่าสุดท้ายนะคะของวันนี้นั่นก็คือการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆขาตอนนี้เด็กๆได้เห็นท่าทางการกระโดดทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะการกระโดดก็คือการถีบเท้าให้ตัวของเราลอยสูงขึ้นและการแสดงท่าทางเมื่อสักครู่นะคะก็เรียกว่าการกระโดดนั่นเองค่ะตอนนี้เด็กๆได้เห็นคลิปการกระโดดแล้วใช่ไหมคะต่อไปจะเป็นหน้าที่ของเด็กๆแล้วนะที่จะต้องไปแสดงท่าทางตามความหมายของคำกันค่ะเมื่อเด็กๆทำท่าทางตามความหมายของคำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งคลิปหรือภาพถ่ายมาให้คุณครูทุกๆท่านได้ชื่นชมกันนะคะแต่เด็กๆไม่ต้องกังวลนะคะถ้าหากเด็กๆหาอุปกรณ์เหมือนคุณครูไม่เจอนะคะหรือไม่มีให้เด็กๆใช้สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวของเด็กๆไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำกระป๋องหรือว่าตุ๊กตาก็ได้ค่ะเอามาวางเป็นสิ่งกีดขวางเพื่อที่จะให้เด็กๆสามารถกระโดดข้ามไปได้เท่านั้นเองค่ะอย่าลืมลองไปทำดูนะคะคุณครูมั่นใจว่าเด็กๆทุกคนสามารถทำได้แน่นอนค่ะลองทำดูหนูทำได้ง่ายนิดเดียวค่ะคุณครูทุกท่านจะรอชมกิจกรรมของหนูนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ